สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะน้าแว้ก็ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก แล้วก็ไม่ค่อยได้ ทำอาหารนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้สถานการณ์โควิดในญี่ปุ่นเนี่ยระบาดเยอะเลยนะคะน้าแว้ก็พักหลังนี่น้าแว้ก็เลยว่าจะมา นั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ อย่างเช่นวันนี้น้าแว้ก็ว่าจะมา คุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ว่าตั้งแต่น้าแว้มาอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยประสบการณ์ในการทำงานของน้าแว้นะคะ มาจนถึงปัจจุบันนี้ที่ว่าเราเป็นแม่บ้านญี่ปุ่น แล้วก็เราก็ต้องทำงานตลอดเลยนะคะ ก็คือช่วงที่น้าแว้มาอยู่ใหม่ๆนะคะน้าแว้มาอยู่ตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วประมาณสัก 18 ปีนะคะ ยังไม่ถึง 20 ปีนะคะ แล้วคราวนี้ช่วงที่เรามาใหม่ๆเนี่ย น้าแว้อยู่เมืองไทย แล้วก็เจอกับแฟนนะคะ เจอกับสามีนะ แล้วก็ มาแต่งงาน คือแต่งงานที่เมืองไทยก่อน แล้วก็มาอยู่ตามสามีมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วช่วงที่น้าแว้อยู่เนี่ย ภาษาน้าแว้ก็ยังไม่ได้เลยนะคะ แล้วช่วงที่น้าแว้มาใหม่ๆเนี่ยนะคะน้าแว้ก็ได้เข้าไปทำที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านอิซากายะนะคะ ในโตเกียวนะคะ แถวชินจูกุเกียวเอ็นไมนะคะ คราวนี้ช่วงที่น้าแว้ทำนั่นน่ะ แถวนั้นน่ะเขาก็จะมีคนต่างชาติเยอะ ทั้งคนญี่ปุ่นทั้งคนต่างชาตินะคะในนั้นเนี่ยน้าแว้ก็ได้ฝึกภาษาญี่ปุ่นไปด้วย แล้วก็ ช่วงที่น้าแว้ทำในร้านอาหารเนี่ยเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่า เจ้าของร้านแล้วก็อิตาไมซังก็คือพ่อครัวเนี่ยก็น่ารักใจดีนะคะ ก็คือ ฝึกให้น้าแว้ทำอาหารญี่ปุ่นไปด้วย นะคะทำอาหารญี่ปุ่นด้วยทั้งล้างห้องน้ำล้างส้วม คิดเงิน กับข้าว ถ้าอิตาไมซังหยุดน้าแว้ก็ต้องไปทำเพราะว่าเขาสอนเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ แต่ทำได้แบบง่ายๆ พวกคาเรไลท์พวก ข้าวคาเลหรือว่าพวกปลาย่างอะไรพวกเนี้ยเราก็ทำง่ายๆนะคะ ช่วงที่ว่าเขาหยุดแล้วก็ช่วงอาหารกลางวันนะคะ แล้วหลังจากน้าแว้ออกลูกนะคะน้าแว้ก็พักฟื้นสักระยะหนึ่งแล้วน้าแว้ก็ไปทำงานต่อนะคะ แต่ว่างานนี้ก็ไม่ใช่เป็นอิซากายะนะคะ ไม่ใช่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ก็เปลี่ยนมาเป็นเกี่ยวกับอาหารอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ร้านแฮมเบอร์เกอร์มีทั่วโลกนะคะ เพื่อนๆไม่รู้ว่าออกชื่อไปก็จะดีหรือเปล่าเป็นร้านขายพวกชีสเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้นะคะน้าแว้ก็เข้าไปทำงานในนั้นนะคะ เราก็อยากฝึกภาษาด้วยนะคะน้าแว้ก็เลยเข้าไปทำงาน แล้วก็ได้ทำทั้งสองอย่างเลยทั้งที่ในเคาน์เตอร์ที่รับออเดอร์นะคะ ภาษาค่อนข้างสับสนแล้วก็ยากนิดนึงช่วงที่น้าแว้ไปทำใหม่ๆนะคะ แล้วก็ ข้างในที่ว่าเขาจะต้องให้เราไปห่อแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เพื่อนๆคิดดูสิ จากภาษาที่ว่าเราไม่ได้อะเราไม่ได้เลย แล้วก็เราจะต้องไปจำเกี่ยวกับการ ห่ออาหารชนิดของอาหารมีเป็น 10 ชนิดที่ว่าเราจะต้องจำนะคะ อย่างชีสเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ double cheese อะไรพวกเนี้ย ทุกอย่างเราจะต้องจำให้ได้ และแถมเกี่ยวกับพวกนักเก็ตพวกขนมอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องจำให้ได้ค่ะ แล้วก็มันไม่ใช่ภาษาของเราอ่ะเพื่อนๆ นึกออกไหมคะ กว่าจะได้เนี่ยมันโอ้โหแบบลำบากมากเลยนะคะ แบบต้องทนการที่ว่าจะโดนผู้ใหญ่ดุโดนผู้จัดการดุ ว่าคือการดุของคนญี่ปุ่นนะเขาดุเพื่อที่ว่า ให้เราพยายาม ไม่ได้ดุคือดุด้วยการที่ว่าให้เรา พอดุเนี่ยเรารู้สึกว่าเราแบบ ทำไมอะเราทำไม่ได้วะเราต้องทำให้ได้สิ ช่วงนั้นที่เรายังไม่ชินกับ คนญี่ปุ่นนะคะเขามาดุเราอย่างนี้นะเราก็นิดนึงนะเราก็แบบเสียใจนะคะแต่ว่าเป็นที่นิสัยด้วยไม่ยอมแพ้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้นะคะหลังจากนั้นก็ทำมาตลอดเลยค่ะที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะทำจนร้านเขาเจ๊งไปสาขาหนึ่งนะคะแล้วก็นแวะต่ออีกสาขาอื่นเลยนะคะก็ผู้จัดการก็กระจายไปให้นแวะนะไปทำที่อื่นสาขาอื่นนะคะทั้งหมดร้านแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยทำมา8ปีทั้งหมด3สาขานะคะทั้งในโตเกียวแล้วก็นแวะก็ย้ายมาที่ เขตคานากาวะก็มาทำที่คานากาวะเนี่ยนะคะได้อีก2ปีที่ ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็ได้ประสบการณ์จากร้านแฮมเบอร์เกอร์ได้เยอะเลยนะคะเพราะว่าเราเจอคนมากมายเจอคนหลากหลายนิสัยด้วยนะคะทำให้เรามีความอดทนมากขึ้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนแวะก็มีความรู้สึกว่าอายุเราก็เริ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ ร้านแฮมเบอร์เกอร์ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะ มี2อย่างก็คือว่า ช่วงเวลาหนึ่งน่ะจะมีเด็กนักเรียนมาฝึก ทำงานหรือไม่ก็พวกนักเรียน หาเวลาว่างแล้วก็มาทำงานกับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นอย่างนแวะเนี่ยนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นนะคะเพราะสาขาที่นแวะทำในคานากาวะเนี่ยมีนแวะคนเดียวที่เป็นคนไทยนะคะค่ะหลากหลายเลยนะคะเพื่อนๆแล้วถ้าเกิดเราไปเข้า กะชนกับน้องๆอ่ะเด็กรุ่นใหม่เขาเร็วอายุ18 19เนี่ยอุ้ยทำงานกันเร็วแล้วเราก็อายุนแวะก็54แล้วนะคะเราก็ไปตามเขาไม่ไหวนะคะนแวะก็เลยว่าเอ้ยเราเปลี่ยนงานดีกว่าทั้งที่ใจเราก็รักนะงานเนี่ยร้านที่ว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนแวะรักงานนี้มากนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าสังขารเรามันไม่ค่อยจะไหวแล้วนแวะก็เลย ไป ดูในหนังสือพิมพ์เขาจะมีชิราชิเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะคือแผ่นที่เขาจะติดมากับหนังสือพิมพ์นะคะเป็นแผ่นรับสมัคร คนงานนะคะน้าแว้ก็ไปหาดูเอ้ยอย่างเรานี่อายุเรามันก็น่าจะเหมาะกับการที่ว่าไคโงะนะคะไคโงะก็คือการดูแลคนแก่นะคะแต่น้าแว้จะไม่ไปดูโดยตรงไม่ไปสัมผัสโดยตรงเพราะว่าน้าแว้ไม่มีใบประกาศนะคะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้อง เราต้องไปเรียนก่อนเราถึงจะได้ใบประกาศมาแล้วเอาใบประกาศนั้นนะคะไปสมัครงานนะคะ แต่จริงๆถ้าบางที่นะเพราะว่าเพื่อนเคยแนะนำอยู่เหมือนกันบางที่ ไม่มีใบประกาศก็ได้นะคะ เขาให้เราเข้าไปก่อนไปฝึกงานชินแล้วอะไรแล้วปุ๊บ คิดว่าได้แล้วเนี่ยทางบริษัทนะเขาจะพาเราไป ทำใบประกาศเนี่ยนะคะไปเรียนด้วยนะคะแล้วก็เขาจะ มีใบให้เรามาแต่คราวนี้ไอ้ความที่ว่าเราดูแลพ่อแม่ โอโตซังอะนะคะพ่อแม่สามีนะแวะมา2คนแล้วแล้วรู้สึกว่ามันหนักหนาหนักหนามากเลยกับการที่ว่าเราไปดูคนแก่เพราะว่าคนแก่นะคะคือ ช่วงอายุช่วงหนึ่งอะค่ะที่ว่าเขาแก่มากๆเลยนะคะเขาก็ หลงหลงลืมลืม แล้วก็หลงว่ากลางวันเป็นกลางคืนกินข้าวแล้วก็บอกยังไม่ได้กิน แล้วก็อึฉี่อะไรเนี่ยแกก็รู้บ้างไม่รู้บ้างอย่างเงี้ยนะคะช่วงหลังนะคะน้าแว้ก็มาทำงานที่บ้านพักคนชรานะคะช่วงหลังเนี่ยคือน้าแว้ทำมาได้ประมาณ4ปีนะคะ4ปีแล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยทุกปีเนี่ยถ้าช่วงหนาวสุดๆอย่างช่วงนี้นะคะติดลบ3องศาเนี่ย ช่วงที่เป็นฤดูหนาวสุดเนี่ยนะคะ จะมีโรคระบาดเยอะเยอะนะคะที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเป็นโรคระบาดที่ว่าไม่ร้ายแรงนะคะก็ยังไม่กังวลนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามาช่วงหลังๆเนี่ยนะสิน้องแวก็เป็นอะไรที่ว่ากังวลมากเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยนะคะ เพิ่งเมื่อวานเพื่อนๆเพิ่งเมื่อวาน มีคนแก่ไข้ขึ้นสูง2คนนะคะแล้วก็มีอาการไอด้วยแล้วก็ยอดติดน่ะแถบนแวเนี่ยนะคะก็800กว่าคนแล้วน่ะเราทำงานไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเริ่มรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วนะคะมันคิดตลอดมันกังวลตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงที่เราเข้าไปเรายังไม่รู้ว่าเขามีไข้ขึ้นสูง เขานอนติดเตียงอย่างเงี้ยเราก็ไปคุยไปสัมผัสแต่ว่าเขาก็คุยช้าๆเขาก็บอกว่าเขาไม่ไหวรู้สึกว่าตัวเขาร้อน ก็เรียกพยาบาลมาก็มีไข้ขึ้นสูงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเข้าไปในห้องเขาเราไปทำความสะอาดนะแต่น้าแว้ใส่ถุงมือนะคะใส่แมส ใส่หน้ากาก ปิดหน้าใส่ถุงมือแต่ว่าเราความที่ว่าเราอยู่ใกล้เขาเราก็กังวลใช่ไหมคะคราวนี้น้าแว้ก็เลยว่ากลับมาบ้านนี่น้าแว้ก็ รีบอาบน้ำเลย อาบน้ำแล้วก็เอาเนี่ยนะคะ เอาเสื้อเนี่ยนะคะ ใส่ไว้ในถุงแยกเอาไว้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้แยกไว้เลย แล้วก็อยู่คนละห้องกับลูกๆกับโอโตซังแยกมาเลยนะคะ แล้วก็เวลาเข้าบ้านวันนี้นะคะน้าแวก็เข้าทางหลังบ้าน จะไม่เข้าทางหน้าบ้าน เพราะว่าไม่รู้เราจะมีเชื้อหรือเปล่านะคะน้าแวก็กลัวก็เลยว่าเนี่ยไอของที่น้าแวเอามาเก็บเอาไว้ที่ว่าจะใช้เนี่ยนะอันนี้ก็มีแก้วแยกเอาไว้นะคะ แล้วก็ถุงมือ ถ้าเกิดจะออกไปอีกห้องหนึ่งเนี่ยน้าแวก็ต้องใส่ถุงมือ แล้วก็จานนี่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ลูกชายทำกับข้าว แล้วก็เอามาให้น้าแวกิน ตะเกียบอันนี้นะคะ นี่มีตะเกียบด้วยนะคะ แล้วก็ถุงขยะอันนี้ด้วย เดี๋ยวเรากินแล้วเราก็ผูกใส่ถุง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปทิ้งนะคะ แล้วก็น้ำด้วยนะคะ นี่นะคะน้ำเอาไว้กินตลอดนะคะ น้าแวก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูว่าช่วงนี้โรคระบาดก็เยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ระวังนะคะ แม่บ้านญี่ปุ่นอย่างน้าแวเนี่ยก็ระวังอย่างมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้น้าแวก็มาคุยกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้น้าแวก็คงไม่ได้ออกไปข้างนอกอะนะคะ แล้วก็ช่วงที่เรารอเรากักตัวอยู่ในบ้านของเราเนี่ยน้าแวก็อาจจะทำคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวว่าวันนี้ช่วงเย็นหรือพรุ่งนี้จะโทรไปที่บริษัทว่าคนแก่สองคนนั้นน่ะไข้เขาลดลงหรือยัง ถ้าเขาลดลงเป็นปกติน้าแวก็สามารถที่จะออกมานอกบ้านได้ ออกไปนอกห้องหรือว่าก็ไปทำงาน แต่ถ้าเกิดเขายังเป็นอย่างนั้นอยู่ เราก็ไม่กล้าที่จะไปทำงานนะคะน้าแวก็เลยเอาคลิปเกี่ยวกับการทำงานของน้าแวนะคะ วันนี้มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวน้าแวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ